Land Bridge คืออะไร ถ้าคุณอยากรู้คุณมาถูกที่เลยครับ เวลานี้ Land Bridge ถือเป็นเมกะโปรเจกต์ที่รัฐบาลไทยภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีเศรษฐา ทวีสิน ให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก โดยพยายามผลักดันและจัดโรดโชว์ให้กับบรรดาผู้ประกอบการและนักลงทุนต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง วันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเมกะโปรเจกต์ Land Bridge หรือโครงการสร้างสะพานเศรษฐกิจเชื่อมทะเลอ่าวไทยและอันดามันครับ เรียกได้ว่าเป็นเมกะโปรเจกต์ที่จะเชื่อมโยงท่าเรือชุมพรเข้ากับท่าเรือระนองแห่งใหม่เข้าด้วยกัน เพื่อส่งเสริมนะครับการขนส่งทางน้ำให้ทันสมัยและเพิ่มขีดความสามารถทางเศรษฐกิจของไทยกับนานาชาติครับ ซึ่งในต่างประเทศเองนะครับก็มี Land Bridge เหมือนกัน เช่นที่ประเทศแคนาดา ที่สามารถช่วยร่นระยะเวลาขนส่งทางเรือ ระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกไปยุโรปได้รวดเร็วขึ้น ไม่ต้องอ้อมไปถึงอเมริกาใต้ ส่วนในประเทศไทยนะครับก็ไม่ใช่เรื่องใหม่
จริงๆ ก็พูดกันตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 แต่ครั้งนั้นเรียกว่าโครงการขุดคอคอดกระ
เพื่อเชื่อมการขนส่งทางเรือนะครับระหว่างทะเลทั้งสองฝั่งไทย จะได้ไม่ต้องไปอ้อมช่องแคบมาลากานะครับที่ใช้เวลานาน แต่ติดเรื่องงบประมาณเนี่ยนะครับที่ใช้เยอะในการก่อสร้าง และดูเป็นการแบ่งแยกดินแดนไทยนะครับจึงมีการชะลอเรื่องนี้ไว้มาอย่างช้านานจนกระทั่งนะครับสมัยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ได้มีการผลักดันเรื่องนี้มากขึ้น และได้เปลี่ยนมาเป็น Land Bridge แทนครับ Land Bridge ในบริบทปัจจุบันนะครับของประเทศไทยคือสะพานเศรษฐกิจภาคใต้ เชื่อมต่อระหว่าง 2 ท่าเรือลึกฝั่งอ่าวไทย และอันดามันเข้าด้วยกัน ระหว่างจังหวัดชุมพรและจังหวัดระนอง โดยการสร้างเป็นทางหลวงมอเตอร์เวย์ 6 เลนนะครับควบคู่กับการสร้างทางรถไฟทางคู่ความยาว 90 กิโลเมตร พร้อมด้วยไพป์ไลน์หรือการขนส่งทางท่อเพื่อขนส่งของเหลวอย่างน้ำมันหรือก๊าซได้อีกด้วยครับ โดย Land Bridge นะครับต้องสร้างการคมนาคม 4 ส่วนหลักๆ 1. การพัฒนาท่าเรือน้ำลึก 2. ฝั่งแหลมอ่าวอ่าง ที่ฝั่งอันดามัน จังหวัดระนอง และแหลมริว ฝั่งอ่าวไทย จังหวัดชุมพร เป็นแบบ Smart Port ความลึก 15 เมตร แบ่งการสร้างเป็น 4 เฟส เฟสแรกนะครับ งบประมาณ 5 แสนล้าน เปิดประมูลปี 2568 คาดการณ์ว่าจะเสร็จปี 2573 2. นะครับ การพัฒนาทางหลวงมอเตอร์เวย์ 6 เลน เชื่อมต่อระหว่างจังหวัดระนอง และจังหวัดชุมพร ระยะทาง 90 กิโลเมตร 3. นะครับ การพัฒนารถไฟทางคู่สายใหม่ เชื่อมระหว่างจังหวัดระนองและชุมพร 4 นะครับ การสร้างขนส่งแบบ pipeline หรือการขนส่งโดยใช้ระบบท่อ ข้อดีนะครับของ Land Bridge 1เลยนะครับ คือช่วยลดระยะเวลาการส่งสินค้าทางเรือจากประเทศแถบตะวันออกไปทางชายฝั่งเอเชียใต้ รวมไปถึงตะวันออกกลางแอฟริกาและยุโรปได้ถึง 2 วันครึ่งครับ จากเดิมถ้าผ่านช่องแคบมาลากา 9 วัน จะลดระยะเวลาเหลือเพียง 5 วัน 2 นะครับ ลดความแออัดของจราจรผ่านช่องแคบมาลากา ที่คาดว่าปี 2567 จะมีปริมาณเรือเต็มศักยภาพเกินความเพียงพอ 3 นะครับ อยู่ในแผนการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้คาดว่าจะช่วยเพิ่ม GDP ภาคใต้ได้จาก 2% เป็น 10% ต่อเนื่องอย่างน้อย 10 ปี ข้อกังวล Land Bridge นะครับหนึ่งเลยก็คือผลกระทบทางธรรมชาติ จากการที่ทรัพยากรชายฝั่งถูกทำลายด้วยเรือขนส่งเทียบท่า คุณภาพน้ำทะเลเสียหายจากน้ำมันที่รั่วไหล หรือแหล่งอาศัยของสัตว์น้ำก็จะถูกทำลาย และมลพิษจากการคมนาคมอุตสาหกรรม
2นะครับ กระทบกับวิถีชาวประมงของชาวบ้าน
การหาปลาอาจจะทำได้ยากลำบากมากขึ้น 3 นะครับ ผลกระทบเรื่องที่อยู่อาศัย เนื่องจากโครงการนี้อาจจะต้องมีการเวนคืนที่ดินจากประชาชนเป็นจำนวนมาก สุดท้ายนะครับ เราเห็นข้อดีมากมายจากโครงการนี้แล้ว แต่คำถามคืองบประมาณสูงขนาดนี้ ไทยได้ประโยชน์แค่ไหนกันเชียว คุ้มค่ากับการลงทุนหรือไม่ คุ้มค่ากับทรัพยากรธรรมชาติบางอย่างที่ต้องเสียไปหรือเปล่า อันนี้ทางท่านผู้ชมก็คงต้องเป็นคนตัดสินกันเอาเองนะครับ ผมทำจาก Idealgroups Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ใน episode ต่อไป ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ